ตัวดึงเข้ามาหาตัวเปี้ยเปี้ยดีมากเพราะอะไรพร้อมที่จะก้าวพร้อมกับใช้ช่วงสั้นตีนะครับ เมื่อกี้นี้กระแทกเข้าคนร้ายสองครั้ง ผู้ตามตีด้วยช่วงสั้น นะครับสุดช่วงสั้นกระแทกกันหน้า สุดช่วงยาวกระแทกกันหน้า กลับไปท่าเตรียมแบบช่วงยาว ทีนี้ออกคำสั่งลองทำไปภาพรวมเลย ชุดที่สองฟังคำสั่งให้ดี กระแทกด้านหน้าสองครั้งตีด้วยช่วงสั้นสุดช่วงสั้นกระแทกกันหน้า สุดช่วงยาวกระแทกกันหน้าแล้วกลับมาท่าเตรียมแบบช่วงยาวระวัง พวงได้พวงครับสวยงามเหลือเกินครับ เยี่ยมอีกหนึ่งครั้งฟังคำสั่งให้ดี โจมตีเป็นชุด ชุดที่สอง กระแทกด้านหน้าสองครั้ง ตีด้วยช่วงสั้น สุดช่วงสั้นกระแทกด้านหน้าสุดช่วงยาวกระแทกด้านหน้าแล้วกลับมาท่าเตรียมแบบช่วงยาวระวัง พวงแล้วพวงเลย ได้แล้วได้แล้วเยี่ยม ทีนี้ตอนกลับเราก็ ดูแนวเอาดูใช้ไหวพริบดูชำเลืองดูให้มันตรงเหมือนเดิมได้ อีกหนึ่งครั้ง โจมตีเป็นชุดชุดที่สอง นะครับกระแทกกันหน้าสองครั้งตีด้วยช่วงสั้น สุดช่วงสั้นกระแทกกันหน้าสุดช่วงยาวกระแทกหน้ากลับมาท่าเตรียมแบบช่วงยาวระวัง พวงได้ เยี่ยมสวยงามเหลือเกินครับ ไม่เชื่อในสายตา ไม่เชื่อในสายตาผมขอดูอีกหนึ่งครั้งไม่เชื่อในสายตาโจมตีเป็นชุด ชุดที่สอง กระแทกกันหน้าสองครั้ง ตีด้วยช่วงสั้น สุดช่วงสั้นกระแทกกันหน้าสุดช่วงยาวกระแทกกันหน้าเตรียมตัวระวัง สวยงาม เราเป็นครูฝึกอยู่แล้วพอมาปุ๊บเราจะปรับแนวโดยอัตโนมัติ ทีนี้ ก่อนที่จะขึ้นชุดที่3ผมขออนุญาตรีเพย์ ชุดที่1ก่อนนะครับเก็บกระบอก ทีนี้ โจมตีเป็นชุดที่1นั่งยองนั่งยองนั่งยอง ทีนี้ต่อเนื่อง ชุดที่1นะครับ ตีตัดขาด้านซ้าย สุดช่วงสั้น แทกหน้าสุดช่วงยาวกระแทกกันหน้าควงได้ควง ควง กลับมา แบบช่วงยาวเพื่อไปครั้งที่สอง นะข้อที่สองก็นะครับ โอ้ โอ้ นะครับ โอ้โอ้ โอ้ คอย นะทีนี้ชุดที่สองเอาแค่นะครับชุดที่สองนะ ผมจะให้ชุดที่หนึ่งสองต่อกันชุดที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งโอ้ โอ้ โอ้ ควงนะครับควงเสร็จปุ๊บ อึ๊บ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ท่านี้ยืนคอย นะครับบางครั้งเราจะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะ หรือ เอียเอียเอีย เอีย เอีย มันไม่ตายตัวยืนท่านี้ จะมาอย่างนี้โอ้ โอ้ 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 หรือท่านี้ป้องกันเลย ป้องกันหัวลำตัวขา แข็งแรง มาแม่ ปั๊บเก็บกระบอง แต่ ชุดหนึ่งชุดสอง เอาแค่นะครับไหลมาแล้วมันยืนแค่นี้คอยนะ จะไม่ว่ากัน ทั้งหมดยืด โจมตีเป็นชุดเริ่มจากชุดที่หนึ่ง นะครับชุดที่หนึ่งเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บควงมา แบบช่วงยาวคอยนะมาอยู่ที่แบบช่วงยาวนะทั้งหมดแถวตรงเตรียมกระบองขั้นพื้นฐาน ปฏิบัติ โจมตีเป็นชุด2ชุดต่อเนื่อง มันมี3ชุดนะโจมตีเป็นชุด2ชุดต่อเนื่อง ชุดที่1นะครับชุดที่1นะครับชุดที่1ตีตัดขาด้านซ้ายสุดช่วงสั้นกระแทกหน้า สุดช่วงยาวกระแทกหน้า กลับมาแบบช่วงยาว นะครับแล้วคอย ฟังเสียงอึ๊บจากหมวดบอย แล้วก็มาชุดที่2แทกอีก2ครั้งตีชุดช่วงสั้นสุดช่วงสั้นข้างหน้าสุดช่วงยาวแล้วมายืนแบบขวางกันไว้ โจมตีเป็นชุด2ชุดต่อเนื่อง2ชุดต่อเนื่องชุดที่2แบบช่วงยาวคอยไว้ก่อนนะโจมตีเป็นชุด2ชุดต่อเนื่องเตรียมตัวระวัง ควงกระบองมาอยู่แบบช่วงยาวช่วงยาว ช่วงยาวคอย เยี่ยม นะครับ ชุดที่สอง ชุดที่สองอย่าลืมนะพอเอ๊ะปุ๊บแล้วมาแบบขวางกัน ชุดที่สอง ปฏิบัติ ไปท่าแบบขวางกัน แล้วก็เปล่งเสียงว่าเตรียม เก็บบอล ทีนี้ เริ่มโค้งได้แล้วก่อนที่จะขึ้นที่สามขอดูอีกครั้งหนึ่งเตรียมใช้กระบองขั้นพื้นฐานปฏิบัติ ทีละชุดก่อนนะโจมตีเป็นชุด ชุดที่หนึ่งปฏิบัติมาแบบช่วงยาวคอยครับ ต่อไปเป็นการสาธิตการใช้กระบองกัดบาตองทางยุทธวิธีโจมตีเป็นชุด3ชุด ชุดที่หนึ่ง ปฏิบัติ มาแบบช่วงยาวคอย เปล่งเสียงว่าเตรียมเยี่ยม ชุดที่สอง ปฏิบัติ มาแบบขวางกัน สวยงามเหลือเกิน เก็บกระบอก นั่งยองๆชุดที่สาม ประเภทประยุกต์ของผมลอกเลียนประยุกต์บอกผมนะเพราะมันเป็นแล้วมันผิวไงมันจะผิวไปหมดเลยนะครับอ้าวที่สามผมนะเราเยอะเงี้ย คนร้ายมันชอบมาด้านหลังใช่ไหมเคสของวัดลมเนี่ย นะพอมาสุด ไปนะครับ ก็ สุดช่วงยาวแค่หลัง คืออย่างนี้มันไม่มีแรง นะครับถ้าเราถนัดซ้ายก็ ต้องขอเท่านี้ ผมถนัดขวาทีนี้ นะครับสุดช่วงยาวแค่หลัง เห็นไหม แรงเลย พูดตามชุดที่สาม
ชุดที่สาม
สุดช่วงยาวแค่หลัง
สุดช่วงยาวแค่หลัง
กลุ่มกระแทกกระหลังส่วนหัว
ปุ่มกระแทกกระหลังส่วนหัว
ก่อนนะตีปาก ช่วงสั้น กระแทกกระหลัง
ช่วงสั้นกระแทกกระหลัง
อัวอัวอัว ตีตัดขาด้านซ้าย
ตีตัดขาด้านซ้าย
นะเพิ่ม นะครับ ปึ๊บรับปากมา ตีตัดขาด้านซ้าย
ตีตัดขาด้านซ้าย
นะครับกลับมาท่าเทียมแบบขวางกัน
กลับมาท่าเทียมแบบขวางกัน
เก็บกระบอกทีนี้ต่อเนื่อง อัวอัวอัว อัว เก็บกระบอก ตรงนี้บ้าง นะครับ ชุดที่สามเอาพูดตามสุดช่วงยาวแค่หลัง
ช่วงยาว
ปุ่มแค่หลังส่วนหัว
ปุ่มแค่หลังส่วนหัว
ช่วงสั้นแค่หลัง
ช่วงสั้นแค่หลัง
ตีตัดขาด้านซ้าย
ตีตัดขาซ้าย
ตีขาซ้าย กลับมาท่าเทียมแบบขวางกัน
กลับมาท่าเทียมแบบขวางกัน
เก็บกระบอก
เก็บกระบอก
นะครับภาพทีนี้เปิดจังหวะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ หมดยืน